สวัสดีครับอัง
สวัสดีครับพี่วูครับ สวัสดีทุกท่านครับ
ครับ
อ่าก็ตัวไทยออยล์วันนี้เราออกตัว preview นะครับก็ตัวกำไรไตรมาสสามเนี่ยเราคาดอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามร้อย ล้านกลมๆนะครับก็เป็นการโตสูง year year คิว คิว เลยนะครับฐานมันอาจจะต่ำหน่อยผมเลยไม่ได้พูดเป็นตัวเลขเพราะอาจจะดูน่าตกใจนะครับมันมันสามหลัก
ครับ
นะครับก็ตัวของการฟื้น year year คิว คิว แล้วออกมาหมื่นกว่าล้านเนี่ยก็ถือว่าสูงกว่าที่เคยคาดเดิมนะครับแต่เดิมเราเคยประเมิน
ครับ
ตอนที่เริ่มเห็นค่าการปรับขึ้นเนี่ยกำไรอาจจะมองอยู่ประมาณหมื่นล้านนะครับ อันนั้นคือกำไรปกตินะครับทีนี้ถ้ามาดูกำไรปกติของไทยออยล์เมื่อกี้ผมไม่ได้เขียนลงไปใน present อันนี้เราแยกให้ว่ามัน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านคือตัด
ครับ
เอฟ เอ็กซ์ loss ออกเนี่ยคือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านมันสูงกว่าคาดเดิมประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่สูงกว่าคาดก็มาจากค่าการกลั่นที่สูงกว่าคาดนี่แหละนะครับเพราะว่ามันมีพวก
ครับ
ปิดซ่อมโรงกลั่นนอกแผนเยอะใน ยู เอส นะครับยุโรปเอเชียรวมๆกันทั้งหมดเนี่ยเป็นล้านบาร์เรลเลยนะครับที่ปิดไปซึ่งซึ่งถ้าให้วัดว่าเยอะไหมก็ลองนึกถึงภาพไตรมาสสองที่ค่าการกลั่นปรับฐานลงครับตอนนั้น
อืม ครับ
supply ใหม่มันเข้ามาประมาณล้านบาร์เรลเหมือนกันก็จะเห็นได้ว่าการปิดซ่อมนอกแผนในไตรมาสสามเนี่ย แทบจะล้าง กำลังการผลิตใหม่ไปเลยนะครับแต่พอไตรมาสสี่เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเล่าถัดไปนะครับมันกลับมาแล้วนะครับก็ไตรมาสสามเลยเป็นเหตุที่ทำให้ค่าการกลั่นสูงกว่าคาดจากเหตุนี้นะครับแล้วก็ทำให้เป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้กำไรเนี่ยโตได้สูง
ครับ
year year คิว คิว เพราะค่าการกลั่นเพิ่มขึ้นเยอะมาอยู่ที่สิบสองเหรียญต่อบาร์เรลนะครับอีกเหตุผลหนึ่งคือ stock gain ก้อนใหญ่นะเพราะตัวราคาน้ำมันดิบเนี่ยมันปรับขึ้นในไตรมาสสามค่อนข้างแรงเพราะว่าตัวเอ่อ โอเปก Plus เนี่ยขยายเวลาในการลดกำลังการผลิตโดยสมัครใจออกไปนะครับในขณะที่ ยู เอส เองเนี่ยแทบไม่เร่งการผลิตน้ำมันดิบขึ้นมาเลยก็ทำให้เกิด
ครับ
supply ตึงตัวนะครับ อันนี้คือสองเหตุผลหลักที่ทำให้ไตรมาสสามค่อนข้างดีนะครับไตรมาสสี่เรามองว่ากำไรเนี่ยพลิกทำกำไรได้ year on year นะครับกำไรอยู่ประมาณสัก สามพัน กว่าล้านนะครับแต่ถ้าเทียบ Q on Q แน่นอนมันอาจจะสู้ Q on Q ไม่ได้เพราะฐานมันสูงนะครับเพราะตอนนี้ไอ้พวกที่มันปิดซ่อมนอกแผนมันกลับมาแล้วนะครับค่าการกลั่นเนี่ยเริ่มปรับลดลงแต่ว่าเราคาดค่าการกลั่นอยู่ที่หกเหรียญ
ครับ
ต่อบาร์เรลซึ่งเป็นค่าการกลั่นที่ยังอยู่ระดับสูงอยู่แม้กระทั่งเทียบในช่วง pre covid ก็ตามนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นจริงๆที่กำไรประมาณ สามพัน กว่าล้านเนี่ยไม่ได้แย่เลยนะครับ แต่แค่ถ้าเทียบกับไตรมาสสามแน่นอนมันมันเป็นไตรมาสที่สูงที่สุดของปีอ่ะมันมันสู้ไม่ได้นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองว่าตัวไทยออยล์เองเนี่ยระยะสั้นก็คงมีแรงหนุนจากตัวกำไรที่อยู่ในระดับสูงนะครับไม่ว่าจะเป็นไตรมาสสามหรือถ้ามองเป็นทั้ง second half เองก็คืออยู่ในระดับสูงนะครับ ตัวปัจจัยกดดันที่ผ่านมาก็คือน้ำมันเหตุน้ำมันรั่วเนี่ยก็น่าจะผ่านจุดแย่สุดไปแล้วเพราะว่าไม่ได้มีน้ำมันขึ้นฝั่งนะครับแล้วก็ค่าใช้จ่ายเนี่ยมันเพียงแค่หนึ่งร้อยยี่สิบล้านบาท
ครับ
เท่านั้นเองในไตรมาสที่สาม
อืม
นะครับ
ครับผม
ปัจจัยต่อเนื่องของของตัวเหตุน้ำมันรั่วคือตัวไอ้แท่นทุ่นของส่งรับน้ำมันเนี่ย เอส วี เอ็ม ที่ยังใช้การไม่ได้เนี่ยทำให้อาจจะมีต้นทุนเพิ่มประมาณสัก ศูนย์จุดห้า เหรียญต่อบาร์เรลก็ถือว่าไม่ได้ไม่ได้กระทบอย่างมีนัยสำคัญขนาดนั้นนะครับก็เราเลยมองว่าก็ไทยออยล์ก็ยังคงคำแนะนำ
ครับ
buy นะครับใช้วิธี ดี ซี เอฟ Target Price ใหม่คือ เจ็ดสิบเจ็ด บาทแล้วก็ปรับกำไรขึ้นจากค่าการกลั่นที่สูงกว่าคาด นะครับมองว่านอกจากระยะสั้นมีแรงหนุนของตัวงบแล้วเนี่ยระยะยาวเองก็เป็นคนที่มีการขยายกำลังการผลิตพูดง่ายๆคือมีปัจจัยบวกเฉพาะตัว
ครับ
นะครับที่เข้ามา drive ตัวปริมาณขายแล้วก็กำไรขึ้นในปี สองพันยี่สิบห้า เป็นต้นไปนะครับ
ครับ
ประมาณนี้ครับ
ครับ ก็ชัดเจนนะครับว่าจริงๆค่าการกลั่นช่วงนี้น่าสนใจนะครับ เอาดูง่ายๆถ้าเกินระดับกว่า ห้า เหรียญขึ้นไปเนี่ยผมคิดว่าเป็นระดับที่ดีมากๆนะครับ ผมทำงานอยู่ในวงการมาหลายปีนะครับ ส่วนใหญ่ก็เห็นอยู่บริเวณเอ่อเต็มที่ สอง สาม สี่ เนี่ยก็โอ้โหเรียกได้ว่าเอ่อมากกว่าปกติประมาณหนึ่งแล้วนะครับ ช่วงแย่ๆลงไปหนึ่ง หนึ่งหรือแบบแต่น้อยกว่านั้นก็มีนะครับ ดังนั้นเนี่ยจริงๆอันนี้อาจจะเป็นรอบของโรงกลั่นที่ไปได้อีกระยะหนึ่งนะครับแล้วไทยออยล์อยู่ในโซน value นะครับ Price per book เนี่ยต่ำหนึ่งเท่านะครับ ซึ่งในแง่ของ earning มุมมอง earning คุณอังก็ให้ไว้ครบถ้วนแล้วนะครับ ผมเสริมมิติของ valuation ให้ละกันนะครับ ยังมองว่าเป็น big cap อีกหนึ่ง big cap ที่น่าสนใจเช่นเดียวกันนะครับ วันนี้ขอบคุณคุณอังมากครับ
ขอบคุณครับ